ตะบอลไหนเนี่ย
วันนี้เรามาเยือนเมืองสุพรรณ
เมืองผู้ดีเก่าสมัยอยุธยานะเว้ย
ไม่ว่าใครก็อยู่ที่นี่กันทั้งนั้น
ที่จริงวันนี้เราจะมาเล่น skateboard ที่สุพรรณ
แน่นอนเพราะว่ามือโปรยูทูบเบอร์ อันดับหนึ่งของสายสเก็ตก็มาเล่นกันที่นี่กันประจำก็คือสนาม
สายสเก็ต อ่า
X Game หัว
สุพรรณบุรี
หมากแล้ว เขาเรียกว่าสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีหรือเรียกสั้นๆว่าสนามกีฬาสุพรรณบุรีหรือที่จะสั้นกว่านั้นก็คือสนามสุพรรณบุรีวันนี้คือความตั้งใจหลักๆเนี่ยจะพามาดูอุปกรณ์ของสนาม Extreme หัวหมากเอ้ย Extreme สุพรรณ
อืม เอกตีมา เออ
ให้ภาพมันเล่าเรื่อง
ให้เรื่องมาเล่าภาพไป
ใช่ครับมันก็คือเนี่ยเนื่องจากเสาอาคารเกิดการชำรุดเกิดอันตรายแก่ผู้ใช้บริการและเตรียมการปรับปรุงซ่อมแซมสนามกีฬา X Game ต่อไปครับผมไปวันนี้ปิดคลิปสวัสดีครับ
ปิดคลิป <laughs> เดี๋ยว มาเล่นแถวนี้ก่อนก็ได้เออนี่เขาก็ทำสนามสำรองไว้ให้
มาเดินตามมา อย่าเรียกสำรองเลยครับมันมีแค่พื้นแล้วก็เอาอุปกรณ์มาวางกันแล้วก็เล่นกันได้เท่านั้นเอง
ใช้ไปก่อนเพราะว่าใช้ไม่เป็นอยู่แล้วล่ะพวกเราเนี่ย
ผมจะบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยก็ที่จะเล่นกันได้นะโง่ๆอย่างเรากากๆอย่างเรา
ก็คือ พื้น
ข้ามเส้นนี้ก็พอวันนี้นะฮะ
ไปที่ไหนก็มีเส้นเป็นเพื่อน
ต้องบอกกันไว้ตรงนี้เลยว่ามันได้เล่นกันเป็นเดือนแล้วแดดเป็นโคตรแรงเรามาถึงกัน 4:30 กำลังจะ 5 โมง
น่าเอาผ้ามาตากที่นี่
แต่เดี๋ยวจะลองเล่นสักนิดสักหน่อยเหมือนว่าเรามาเยือนถิ่นที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็จะแวะเยี่ยว
ให้เขาตบหัวให้เลย
<laughs> เยี่ยวยับถิ่นเอ้ยนี่ถิ่นผมแล้ว
เป็นหมาละ
ขอโทษครับมาเล่นแหละมาลองเล่นดู
เออ
เห็นหลายๆคนพี่เอกอินดี้พี่ถาพี่เจฟ
เยอะเขาคนสุพรรณนะ
เขาคนสุพรรณกันทั้งนั้นทำไมเข้าใจทำไมเมืองสุพรรณมีแต่คนดังไปเล่นกันแล้วลอง
เออ เฮ้ย ไม่รีวิวอุปกรณ์ก่อน
ไป
<laughs> อันนี้สนามสำรองแล้วนะ
สนามสำรองเขาเรียกว่าเหมือนแลนเล็กๆ
เออก็จะมีนี่เท่ากับ1แผ่นนะพอกระโดดข้ามได้
ใช่ใช่ไหนลองดูดินี่อุปกรณ์ที่เขาตั้งไว้ให้ก็คือ ก้อนอิฐว้ายสูงกว่า1แผ่นนี่ครับคุณเอ้ย
เฮ้ยโดดได้แต่ล้ม
แล้วก็มีนี่ fun block fun block fun block ครับ
<laughs> ฟันหลอเลย
หล่อเลย
ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ
ใช่ใช่ต้องเข้าใจว่าไอ้ที่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าแบบกลางแจ้งไง
เป็นลำไม้อัด
ฝนน้ำอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ ทำให้เนี่ย
น้ำกับไม้ไม่ถูกกัน
ใช่จริงๆถ้าจะให้เล่นก็คืออันตราย
เนี่ยเล่น nose slide ไปก่อน
ได้อยู่นะฮะอันนี้ nose slide ได้อันนี้ก็ถือเรียกว่า fun block อันเล็กๆแบบ step แบบ น้องๆกำลังโดดแต่
แล้วก็ fun block อันเล็กมากๆ
เรา มาดูนี่โอ้ยอันนี้ก็ดีเลยสำหรับคนแบบอยากขึ้นลงเต็บ
แข็งแรงอ่ะ
แข็งแรงอันนี้พอแบบ ไปวัดไปวาได้แล้วก็เป็นอุปกรณ์ราวเหล็กเหล็กกลมมา
โอ้โหเหล็กกลมด้วย
ดีนะ
ดีอยู่ที่กรุงเทพอีก
ความสูงกำลังดีเนี่ยคือผมตอนผมจะเล่นผมก็จะคิดก่อนมาก่อนนี่ frontside กายไปก่อน flip ไฟโอไปก่อนปึ๊บ มาผมจะต่อด้วย nose blunt slide นี่ผมจะต่อด้วย 360 boardslide backside เวท ทำไม่ได้สักอย่าง <laughs> ว่าดูหนังมากไปว่ะ
ช่วงนี้เขาปลดล็อกแล้วก็จะหลอนๆหน่อย
นี่ครับแล้วก็มีนี่อันเนี้ยพอเรียกว่าอะไรเป็นบล็อกเรียกว่าบล็อกแล้วกันบล็อกอิฐ
<laughs> ผมเป็นแท่ง
ใช่ไม่ก็อันนี้คือแบบถ้าเกิดคุณจะ ollie ขึ้น curb นี่เป็นไงขึ้น curb ขึ้นฟุตบาท
ก็ขึ้นได้
ได้หัดลงได้
เราก็เริ่มจากอัน
อ่ะอันนี้ผ่านไป มาดูนี่ทีเด็ดผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่ง pan ไปอย่าเพิ่ง pan ไป คือต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ extreme ของจริง
แพนไปได้หรือยัง
มากุ้งกิ่ง โอ้โห
บ้านี่ไม่ไว้เล่นไว้เก็บของ
โหน่ากลัวจัดเลย
มีงูในนี้อยู่ไม่รู้
ใช่อันนี้พังแล้วพังแล้วพูดกันเหมือนเดิมก็คือมันอยู่ในกลางแจ้งอะเนอะ
อืม
ไปดูอีกอันนึงอันสุดท้ายละ
ไป
เป็นแบบเขาเรียกว่า fun box เหมือนเดิมผมว่านะคนที่มาเล่นอ่ะเขารู้แล้วไงวางไว้ข้างนอกอ่ะ
อืม
แม่งฝนแน่
ประสบการณ์มันสอน
ใช่ก็เลยเอามาไว้ข้างในนี่ fun box ครับ เทียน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 
รู้ว่าเขาทำอะไร
จุดธูปไงไหว้พระ
หาหวย
อุ้ย
ขูดเขาขูดไล่เลขขึ้น
ไม่เขาให้มันลื่นนี่เดี๋ยวทำให้ดูนี่นี่ขูด
อ๋อทุกวันนี้ยังหัวแตกกันไม่พอ
ใช่ นี่แหละก็ fun box อันนี้ก็อยู่ข้างใน
ถ้ามีงบหน่อยก็จะมาเป็นก้อน
อืม
ได้นะได้นะสมมุติแบบวิ่งแบบไล่มาฮะ ollie ขึ้นแล้วก็ลงเนี่ย ได้
เอาสิ
ไม่เอา อุปกรณ์มันก็มีเท่านี้เท่าที่เห็นนะเท่าที่เห็นตอนนี้
เออ
แบบไอ้ด้านนอกนะแต่ด้านในคืออยากพาเข้าไปดูแต่เขาเขียนงดใช้แต่ไม่ได้บอกงดเข้าอ่ะ
ว่าแล้วก็
ไปไหม
<laughs> ไปดูซะหน่อย
ถ้าเกิดแจ้งตำรวจจับก็
ก็จับไปบุ๊กนะเราไม่ได้อยู่ในกล้อง
นะครับผมรับจบเองรุ่นใหญ่รุ่นโตกันอยู่แล้ว พ่อผมก็คือนายพล
<laughs> อ๋อพลทหาร
พ่อผมชื่อพล
ไอ้ไม่ต้องห่วงพ่อเราอยู่สอนอหัวหมาก
ทำไมทำอะไร
ติดคุกอยู่
หน่อยว่าเป็นพันโลง เดี๋ยวพาเข้ามาดูนะฮะเขาบอกงดใช้แต่ไม่ให้งดเข้านี่ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นผมเข้ามาดู
ผมเข้ามาดูโอ้โหเราไม่อยากมานะ
ใช่
โอ้โหน่าเล่นมากเลยโอ้โหภาพในอดีตมันย้อนกลับมาที่หัวหมาก
คือคุณต้องใช้แรงกล้าแค่ไหนที่จะขึ้นไปเล่นข้างบนเนี้ยคุณดูดิ
โอ้ถ้ามันเป็นมันก็ไม่ยากหรอก
โอ้ยแต่เอาจริงๆคือที่สุพรรณเขาซ่อมเนี่ยผมเข้าใจเลยอุปกรณ์มันเริ่มชำรุดละมันแบบเป็นเรื่องของกาลเวลาอันเนี้ย
จริงจริงจริง ของมันต้องดูแล
เนี่ยคุณเล่นเนี่ยมันแบบมันไม่ปลอดภัยแน่นอนอะอุปกรณ์ที่มันคือไอ้พวกเนี้ยแรมมันทำจากไม้ใช่ปะมันก็
เนี่ยคือถ้าจะลงมาแล้วล้อติดนี่คือชิปหายอ่ะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยอ่ะ
เข้าโรงพยาบาล
แต่สนามใหญ่มากเลยนะ
เอาจริงนะ
ใหญ่มากๆทำไมอ่ะ
อิจฉาคนสุพรรณเหมือนกันวะ สนาม extreme เขาใหญ่ไงฮะ
เออ
แล้วก็อุปกรณ์นี่หลากหลาย
จริงจริง
เอาจริงนะถือว่าเป็นสนามที่ค่อนข้างไซส์ใหญ่ถ้าเกิด
ใหญ่แล้วก็มีอัศจรรย์ให้ดูจริงจัง
ใช่ใช่นี่แล้วเนี่ยมันใหญ่มากแล้วก็เนี่ยมีแบบ ดูดิ อุปกรณ์นี่มันมันๆอะ
อลังการโอ้โหเดี๋ยวนะ
half pipe อะ
อืม
มันๆเลย
ภูไงภู
รู้แล้วทำไมคนสุพรรณเก่งแต่ละคนดูดิ
โอ้ถ้าเต็มคือถ้าติดนี่ด้วยก็คือเต็มภูเลยอ่ะ
เออ
อุปกรณ์นี่สดแล้วก็มีอีกด้านหลังผมว่ามันน่าจะเป็น half pipe ใหญ่ๆไป
เออไปดูไหม มาร์ดี
แบบที่
โหแล้วดูทางนี้นี่อยากเล่นเป็นอ่ะ
เอาจริงนะมองดูนี่อย่างกับที่โทนี่ฮอคซ้อมเลยอะ half pipe แบบ half pipe จริงๆอะ
สวย ห้ามเข้าไม่มีไม่ได้เขียน
เนี่ยคุณคือ half pipe แบบ half pipe จริงๆอ่ะขออนุญาตนะขออนุญาตนี่คือแบบสวรรค์ของคนชอบเล่น half pipe เล่นแนว vert สุดรอเขา
จริง
renovate ถ้าเกิดมันใหม่อะเนาะมันจะน่าเล่นมากเลยอ่ะอันนี้คือแบบ masterpiece ของที่นี่เลยผมว่าเพราะว่าที่กกทไม่มี
จริงคือ ถ้า insert
half pipe อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันเบลเลอร์ half pipe
ไพ
ใช่ท่อไงท่อ half pipe ครึ่งท่อเออ
อ๋อฮาร์ไฟอ๋อ มันครึ่งวงกลมพอดี
ใช่อันนี้คือแบบที่ Tony Hawk แม่งเล่นเลยอะ
โทนี่ฮอกเล่นที่สุพรรณเหรอ
ไม่แบบเล่นที่ X Game ไงแบบมันเหมือนกัน
อ๋อ ผมบอกว่า
เออไอเกมมันดูสูงกว่านี้ป่ะนี่
โอ้เท่านี้ก็สูงแล้ว
แต่ถ้าที่สูงสัตว์แล้วไอ้เหี้ย
แค่นี้
นี่จะฆ่ากันเลยเหรอ
อันนี้ก็เหมือนเป็นสนาม Extreme สุพรรณแหละมีประมาณนี้รอเขา renovate แล้วเดี๋ยวเราจะมาเยือนใหม่ก็เดี๋ยวเราก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาบ่อยๆนะ
วันนี้เรามาเมืองสุพรรณนะเดี๋ยวมาสอนคนที่เคยสอนเราเล่น อันนี้เดี๋ยวเราจะสอน ollie
Ollie มาลองดู
ลองดูอ่ะลองดูเขาเคยทำได้เราเขาไม่เล่นนานแล้ว ใช่
เออนั่นแหละค่อยๆค่อยๆช้าๆอ่ะโค้ชยังไงโค้ช
ดูนะเท้าเนี่ยเท้าตามเราอะเอารองเท้าให้ดูนี่ง่ายเราใช้แค่ตรงเนี้ย
อ่ะพิสูจน์อ่ะ
แล้วก็ป๊อปลงไปใช่ป่ะ แล้วก็ปาด แต่เวลาปาดเสร็จแล้วเรากระโดดนี่ขึ้นมาเหยียบตรงนี้ด้วย
เก่งหน้าท้องหน่อย
เก่งหน้าท้องแล้วง่ามก้น
เออ มา ดูนู่นไปโค้ช
เอ้ยนี่แหละถูกแล้วแต่นายไม่กล้า
ใช่ใช่
ยกขา ยกขายกเท้าตามนั่นแหละไม่นายไม่ได้ยก เหมือนไม่ยก
ใกล้ละใกล้ละ
ใช่ใช่
ต้องปรับไปเรื่อยๆ
เฮ้ยดีดีดีมาอย่างนั้นแหละ
แต่รู้สึกว่าเท้าซ้ายต้องป๊อปกว่านี้ป่ะ
ใช่ใช่ต้องยันลงไปนิดนึงถีบลงไป
เหมือนพอกูป๊อปกูไม่กล้าโดดพอกูโดดกูไม่กล้าป๊อปอ่ะมันเอามาสลับอยู่ระหว่างสองอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่อ่ะลองดู
ใกล้เคียงไม่ได้ป๊อปเลย ไม่ได้ป๊อปเลย
เออมัน
ตอนนี้เท่าที่รู้สึกนะยังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ชินท่า
ใช่ใช่
เออ ลองทำท่าแบบ
อ๋อ
กดลงไปปุ๊บแล้วก็ปาดทำท่าปาด
ไม่อยู่แค่นี้
เอากูมึนให้ชินก่อน
ใช่ คือฝึกท่ามันให้ชินก่อน
ที่เราไม่ทำท่าปากของเรา สอนบุ๊กไอสอนพี่รุ่นเขาเรียบร้อยแล้วได้
เป็นไงฝึก ollie
ได้เลยอะได้เหนื่อยอะยังทำไม่ได้แต่รู้ว่าต้องแก้ยังไงแล้วแบบ
อ๋อ
ต้องปรับตัวเองยังไงอะพอรู้ตรงนั้นแหละ
ใจเย็นๆนะ
เหลือแค่ต้องใจเย็นๆแล้วอดทนแล้วฝึกบ่อยๆให้มันชิน
แนะนำถ้าเกิดจะเล่นกลับมาเล่นจริงจังอีกก็ซื้ออุปกรณ์ป้องกันน่าจะกล้าขึ้น
ถูกต้องครับ
ขออนุญาตดูแผลเป็นได้ไหม
เนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอดครับผม
เนี่ยอันนี้คือที่ไปเล่นแบบ downhill ปะ
ใช่
แบบไหลลงเนิน
ลงแรมยาวๆอ่ะ
ดาวปาร์ค
<laughs> ไหนๆดูอีกที่มีปะ
เมื่อก่อนมีตรงหน้าแต่หายไปแล้วเคยมี
อ๋อเนี่ยคือมันจะเป็นรอยแผลเป็นไปเลยนะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้น
ที่นี่ดีนะที่เอ็กตีม
สุพรรณบุรี
หัวหมาก <laughs>
<laughs> ว่าแล้ว
เฮ้ยมันดีตรงที่อากาศมันถ่ายเทอะไม่ร้อนถึงเราจะมากันตอน3
มีลม
โมงแดดแรงๆก็ไม่ค่อยร้อน
แดดจะเปรี้ยงแต่ว่าลมมี
เออ
เนี่ยตอนนี้ลมเริ่มมาเยอะขึ้นแล้ว
เราก็มาเล่นที่สุพรรณชิวๆ
ดีใจอ่ะดีใจเพราะว่า พี่เอกอินดี้ก็เคยเล่นแถวนี้นะ
ฟันบล็อกนั้นพี่เอกก็ขึ้นมาแล้ว
เรายังไม่ขึ้นแล้วเลย
<laughs> ขอปิดคลิปดิมา
สวัสดีครับ
พูดก่อน
ถ้าใครชื่นชอบ
คลิปนี้
อย่าลืมกด
subscribe
กด
like
กด
แชร์กระดิ่ง
กด กด
อะไรอีกอะ
ใช่ให้เราด้วยนะครับ
ครับผมนั่นตามนั้นแหละครับ
แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยว่าเฮ้ยพี่ผมก็อยู่สุพรรณทำไมไม่บอกกันบ้างวะ
มีสนามไหนอีก โอ้ยอย่าเดี๋ยวหลังเฮ้ยเราแอบมาไม่มีใครรู้หรอก
<laughs> ไม่อยากรู้ไม่อยากปรากฏตัว
ไม่อยากปรากฏตัวเดี๋ยวทำคลิปกดไลค์กันเยอะๆนะครับ
มากันเงียบ
<laughs> คอมเมนต์พูดคุยกันนะมาทำคลิปพัฒนาการพี่รุนต่อไปละเดี๋ยวเราจะ
ลุยลุยกลับมาเข้าวงการบาดเจ็บสาหัส
<laughs> เดี๋ยวเราเล่นต่ออีกสักหน่อย
ใช่เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วมาสุพรรณทั้งทีมาสุพรรณต้องกินแมคโดนัลล์
ไป
ๆไป